ขี้หมูหลุมสู่กระถางรักโลก ดูการเลี้ยงหมูหลุมของนายสุพจน์ สิงโตศรี เกษตรกรหมู่ที่ เก้า ตำบลดอนแร่ อำเภอเมือง จังหวัดราชบุรี เกษตรกรดีเด่นแห่งชาติปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สาขาอาชีพเลี้ยงสัตว์ และประธานศูนย์การเรียนรู้การเลี้ยงหมูหลุมจังหวัดราชบุรี ได้ยึดอาชีพเลี้ยงหมูหลุมมาเกือบ ยี่สิบ ปี ที่ฟาร์มยังได้รับมาตรฐานฟาร์มเลี้ยงหมูหลุม มาตรฐานเกษตรอินทรีย์แบบมีส่วนร่วมมาตรฐานปลอดภัยการใช้ยาปฏิชีวนะ ในชื่อหมูหลุมดอนแร่ฟาร์ม ปัจจุบันมีการเลี้ยงกว่า หนึ่งพัน ตัว จำหน่ายเนื้อหมูหลุมราคากิโลกรัมละ สามร้อย บาท นอกจากจะได้เนื้อหมูหลุมที่มีการเลี้ยงแบบธรรมชาติ มีวัสดุการเลี้ยงในการรองพื้นเช่น แกลบ กาบมะพร้าวสับ วัสดุที่เหลือใช้ในการเกษตร ช่วยลดกลิ่นเหม็น ลดการใช้ยาปฏิชีวนะ ทำให้หมูหลุมมีสุขภาพดีส่วนขี้หมูหลุมยังเป็นปุ๋ยหมักอย่างดี สามารถนำไปใส่บำรุงต้นไม้ ช่วยให้พืชเจริญเติบโตได้ดีอีกด้วย นายสุพจน์ยังมีแนวคิดนำขี้หมูหลุมมาพัฒนาต่อยอด ทำเป็นกระถางรักโลก ปลูกไม้ดอกไม้ประดับ ช่วยลดต้นทุนค่าอาหารหมูที่ต้องใช้ในการเลี้ยงประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนการขายขี้หมูหลุมที่จะได้แต่ละปีประมาณ หนึ่งร้อย ตัน จะช่วยลดต้นทุนได้ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของการเลี้ยงซึ่งหากนำขี้หมูหลุมมาต่อยอดจากการขายปุ๋ยก็จะช่วยลดต้นทุนการผลิตได้มากขึ้น นายสุพจน์ประธานศูนย์การเรียนรู้การเลี้ยงหมูหลุมจังหวัดราชบุรีกล่าวว่าที่ฟาร์มมีขี้หมูเยอะขายกิโลกรัมละสองบาทปีหนึ่งได้ขี้หมูจำนวนมากช่วงแรกบรรจุถุงเล็กขายราคาถุงละสิบบาทเหมาะกับคนที่นำไปใส่ต้นไม้ที่อาศัยพื้นที่น้อยต่อมาปุ๋ยมีมูลค่ามากขึ้นจึงได้ทำเป็นกระถางรักโลกโดยเอาขี้หมูมาร่อนผสมกับแป้งมันแล้วนำไปขึ้นรูปตามขนาดและทดลองนำมาปลูกต้นไม้ทั้งทดลองตากแดดและอยู่ในร่มทำให้ต้นไม้เจริญงอกงามสภาพดีอย่างไม่ย่อยสลายไปเหมาะสำหรับการปลูกไม้ประดับหรือผักสวนครัวก็ได้ถ้าเบื่อไม่อยากปลูกก็สามารถนำไปฝังดินจะทำให้กระถางกลายเป็นปุ๋ยใส่ต้นไม้ได้เป็นการเพิ่มมูลค่าที่ช่วยให้การขายปุ๋ยได้เพิ่มมากขึ้นและยังช่วยลดต้นทุนค่าอาหารอีกด้วย การขายนำไปจำหน่ายที่ตลาดเขียวของมหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงช่วงวันเสาร์และวันอาทิตย์ตลาดวิถีธรรมชาติราชบุรีและที่ตลาดสุขใจอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมเป็นตลาดออร์แกนิกที่ไม่ใช้ถุงพลาสติกสำหรับผู้ที่ชื่นชอบต้นไม้ สนใจเรื่องอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม กระถางนี้จะตอบโจทย์ได้เป็นอย่างดี จะมีสองขนาดให้เลือก ลูกเล็กราคา สิบ บาท ลูกใหญ่ราคา ยี่สิบ บาท มีต้นไม้ปลูกด้วย จะขายราคาประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ บาท โรงเรียนหรือสถานศึกษาดูวิธีการทำกระถางรักโลกได้ มีทั้งการสอนทำสูตรปุ๋ยหมัก การผสมตามอัตราส่วน การขึ้นรูปกระถางด้วยเครื่อง การอัดกระถางขึ้นรูปด้วยมือ เพื่อนำไปทำเป็นอาชีพเสริมได้สำหรับขั้นตอนการทำเริ่มจากการนำขี้หมูหลุมที่ตากแห้งแล้วนำมาร่อนเอากาบมะพร้าวหรือแกลบที่มีลักษณะชิ้นใหญ่ออก จากนั้นใช้แป้งมันที่กวนจนเหนียวแล้วนำไปเทใส่ลงในกระมังที่มีขี้หมูหลุม โดยจะมีการชั่งน้ำหนักไว้หนึ่งกะละมังจะมีขี้หมูหลุมประมาณเจ็ดกิโลกรัม จากนั้นคลุกเคล้ากับแป้งมันให้เข้ากันแล้วปั้นเป็นก้อน เตรียมนำไปขึ้นรูปด้วยเครื่องอัดที่รองด้วยพลาสติกไว้อีกชั้นกดลงไปก็จะได้กระถางขี้หมูหลุมสูงประมาณหกนิ้วและลูกเล็กประมาณสี่นิ้วนำไปตั้งผึ่งลมไว้ประมาณเจ็ดวันหรือตากแดดประมาณสามวันก่อนนำไปเป็นภาชนะปลูกต้นไม้ช่วยอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมได้ทั้งปุ๋ยช่วยให้ต้นไม้เจริญเติบโตเป็นภาชนะที่ย่อยสลายกลายเป็นปุ๋ยจึงเหมาะกับผู้ที่ชื่นชอบต้นไม้ขนาดเล็กแคคตัสกวักมรกตไม้มงคลต่างๆที่สำคัญยังไม่มีกลิ่นเหม็นอีกด้วย
ผมเลี้ยงหมูหลุมอยู่นะครับทีนี้ก็เลี้ยงหมูหลุมมาเกือบประมาณยี่สิบปีนะฮะทีนี้มันก็ยังมีขี้หมูเนี่ยค่อนข้างเยอะในแต่ละปีนะครับ ช่วงแรกเราก็ขายเป็นกิโลก่อนกิโลละสองบาทนะฮะเราก็ได้ปีหนึ่งได้หลายตันนะฮะได้เป็นพันๆตันนะครับ เราคิดว่าเอ๊ะทำยังไงที่มันจะได้เพิ่มมูลค่าได้มากกว่านี้นะฮะแล้วก็มาบรรจุเป็นถุงเล็กแบบนี้ก่อนนะครับซึ่งถุงเล็กแบบนี้เราก็เหมาะกับ คอนโดเหมาะอะไรประมาณนี้นะครับ ถุงละประมาณสิบบาทนะครับ เลยเลยคิดว่า ถ้าเรา นะฮะถ้าเราจะเพิ่มมูลค่านะฮะให้ให้ปุ๋ยนะครับมีมูลค่าสูงเนี่ยนะครับ เราคิดว่าเราน่าจะทำเป็นกระถางที่เรียกว่ากระถางรักโลกนะครับซึ่งกระถางรักโลกเนี่ยเราก็จะเอาขี้หมูเนี่ยนะครับเอามา มาร่อนนิดนึงนะครับแล้วก็เอามาผสมกับแป้งเปียกแป้งมันสำปะหลังนะครับ อันนี้เป็นกระถางขนาดหกนิ้วนะครับหกนิ้วเราก็มาทดลองว่าถ้าเกิดเราเอามาอัดนะฮะขึ้นรูปนะครับให้เป็นกระถางเนี่ย ปลูกต้นไม้เนี่ยมันจะดีไหมนะครับก็ปรากฏว่าตอนนี้นะครับเราทดลองแล้วก็เอามาปลูกต้นไม้แล้วเอาไปตากแดดตากฝนอยู่นะครับอันนี้ตากประมาณเกือบสองเดือนแล้วนะฮะเกือบสองเดือนก็ทำให้ต้นไม้เนี่ยงามขึ้นนะครับแล้วก็ยังไม่ย่อยสลายยังไม่ย่อยสลายนะครับก็เหมาะสำหรับที่เป็นไม้ประดับนะครับอาจจะเป็น เป็นผักก็ได้นะครับหรือเป็นพริกมะเขืออะไรก็ได้นะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าเรากินอิ่มแล้วเบื่อแล้วนะครับเราก็เอาไปฝังดินตัวนี้ก็จะกลายเป็นปุ๋ยโดยปริยาย
สำหรับผู้ที่สนใจสามารถสอบถามรายละเอียดได้ที่นายสุพจน์ สิงโตศรี ประธานศูนย์การเรียนรู้การเลี้ยงหมูหลุมจังหวัดราชบุรี ทางโทรศัพท์หมายเลข ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด ห้า เจ็ด สาม ห้า เก้า สาม ค่ะ